สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ขออนุญาตเลยนะครับ สวัสดีวันนี้ คือมีภารกิจ ถามว่าเช้านี้มีภารกิจอะไรนะครับ มีภารกิจอะไร เช้าวันนี้มีภารกิจที่ต้องไป ฉีดวัคซีนเข็มที่2พอดีครั้งก่อนอ่ะผมหลุดเฟรมมาแล้ว ในเรื่องของการฉีดวัคซีน อยากจะพาไปดูบรรยากาศ อยากจะพาไปชมบรรยากาศว่าที่ปราณบุรีเนี่ยการ walk in เข้าไปความยุ่งยากไหมเขาฉีดได้จริงเลยหรือเปล่า ใช่ไหมครับ เราก็เอาเรื่องจริง ตรงๆเลย เอาเรื่องจริงมาทำให้ดูกันว่า เนี่ยขั้นตอนผมก็จะมีแค่ใบที่ผมติดตัวมาด้วยในการฉีดครั้งแรก เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่า จริงไหม เดี๋ยวนะขออนุญาตพอดีมันอยู่ในกระเป๋าตังค์นะครับ จริงไหมเรื่อง walk in พอดีน้องน่ารักมากน้องที่คอยมาทำนู่นนี่ให้ที่นี่แหละ น่ารักมากเลย อันนี้เป็นใบที่ผมติดตัวมา ผมฉีดไปแล้ว เข็มที่1นะครับ ผมฉีดเข็ม1ไปแล้ว ผมฉีดไปเมื่อวันที่นะครับ ผมฉีดเข็มที่1 14 กันยา ผมฉีดของไฟเซอร์ ก็ไม่ต้องถาม เอ้ยผมพูดผิด ผมไม่ได้ฉีดไฟเซอร์ ผมฉีดของซิโนแวคแม่คุณพาช่วยโทษทีแม่อยากฉีดไฟเซอร์เขามั่งเลยไม่ถึงนะเดี๋ยววันนี้เข็ม2ในนี้ระบุว่าเป็นแอสตรานะครับอันแรกอ่ะเป็นซิโนแวคเนี่ยครับ เห็นไหมอันนี้คือผมอ่ะอยากจะรู้ว่าเรื่องจริงเนี่ย จริงๆอ่ะน้องน่ารักมากจริงๆผมต้องไปจองคิวเองนะต้องไปจองตั้งแต่ตี 5นะครับตี 5ที่ผ่านมาแต่เมื่อคืนอ่ะพายุเข้าฝนตกทั้งคืนเลย น้องก็เลยแบบไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมไปจองคิวผมได้คิว200กว่าจะพาไปชมบรรยากาศครับ จะพาไปดูเรื่องจริง จะพาไปชมบรรยากาศจริงๆคงจะยาวอ่ะวันนี้คงจะยาวแล้ว จะบอกอย่างนี้ฮะบังเอิญได้คิวที่ตัวเลขที่เห็นนะครับ ไม่ใช่หวยนะ ไม่ใช่พวกเอาไปตีหวยกันนะ235เป็นคิวที่ผมได้นะครับ235ก็คือคิวที่235เขาบอกว่าน้องบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวฉีดกันที่อำเภอนะครับ ก็น่าจะประมาณ 8-9 โมงเช้าผมเอาเรื่องจริงทั้งหมดนะ คุณฟังดีๆนะครับ ผมเอาเรื่องจริงทั้งหมด ระยะเวลาจริงทั้งหมด จากที่เรื่องทุกเหตุการณ์จากนี้จะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดว่า walk in จริงไหม อาการยังไง น่ากลัวจริงไหม เพราะโอ้โหหลายกระแสอะผมก็เห็นเขามีกระแสเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ช็อกมั่งอะไรมั่งหมั่นเขี้ยววาวตัวกูนี่แหละ หมดเรื่องหมดราวไป อยากจะเห็นเหมือนกันว่าจากขั้นตอนเนี่ยที่เขาบอกนะจ๊ะรัฐบาลเต็มที่พูดเยอะไม่ได้รัฐบาลเดี๋ยวช่องกูปลิวอ่ะตอนนี้ผมมาถึงนะครับ ก็ 8:05 น.
ที่อำเภอปานนะครับเขาบอกว่า จุดฉีดเนี่ยอยู่ที่หอประชุมนะครับน้องบอกว่าจุดฉีดอยู่ผมอยู่ที่บริเวณลานจอดรถ คึกคักนะ คนมา walk in กัน ได้อยู่ พอสมควรก็ ประมาณบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ เอาจริงๆคุณยังไม่รู้ว่าเขาจะยอมไหมแต่น้องบอกว่าพี่ลุยเลยเดินหน้าเลยดีกว่า เดี๋ยวลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนว่า เราจะมีสิทธิ์ไหม แล้วเราก็เป็นคนปราณบุรีไปแล้วคนหนึ่งเพราะทะเบียนบ้านผมลงไว้ที่นี่ นะครับ ก็จะเป็นจุดนู่นแหละฮะ จุดกลางเต็นท์นะคะ มากัน3คนมีเปิ้ลมีน้องอุ้ม เป็นธุระจัดการให้นะครับ เดี๋ยวลองไปคุยกับเจ้าหน้าที่ดูว่าเอ๊ะ ผม มีสิทธิ์ผมสามารถ เข้าฉีดได้ไหมแล้วถ้าได้ฉีด วันนี้ อาการ ต่างๆ จะเป็นยังไง นะครับ แล้วอีกอย่างผมตั้งใจว่าถ้าฉีดอันนี้เสร็จผมจะทำ booster dose ด้วยผมฉีดเข็ม3ด้วย แต่ขอให้เข็ม2รอดก่อนอย่าเพิ่งพูดไปเยอะเลยลั่นนะเดี๋ยวเจอกันสักครู่ครับบ๊ายบาย ขอบคุณนะครับ อ้าวสวัสดีครับทุกท่านอีกครั้งนะฮะบังเอิญนี่ฮะขอดูเจ้าหน้าที่นิดนึงขออนุญาตนะฮะอันนี้เป็นพี่กุ้ง น่ารักมากคุณผมได้ฉีดจริงๆ เฮ้ยคุณเอาเรื่องจริงนะนี่ 8:15 ผมได้คิวนี่พี่กุ้งฮะอยู่เกี่ยวกับ น่ารักอย่างอื่นไม่รู้แต่รู้ว่าคนนี้น่ารักมาก แล้วเหนื่อยมากนะเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์อย่างที่ผมเคยบอกนะครับวันนี้ผมทำ EP นี้พิเศษจริงๆเพื่อให้รู้เรื่องจริงทุกคนว่ามันยุ่งยากแค่ไหนคุณดูบรรยากาศคนคุณ แล้วคุณลองดูว่าเนี่ย พี่เขาต้องเหนื่อยแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมไปรอดูขั้นตอนต่อไปว่าผมได้แล้ว แล้วผมจะได้ฉีดยังไงมือหมอจะเบาแค่ไหนหรือจะโหดยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันสักครู่นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ ยังไม่ได้ฉีดนะ 8:40 เขาเพิ่งจะขอความร่วมมือกันแต่ทนไม่ได้ คือจริงๆภารกิจวันนี้คือมาฉีดเข็ม2ทีนี้มันก็อดไม่ได้ช่องผมมันช่องกินอีกแล้วอ่ะ กินเที่ยวเปรี้ยวดูดวงอ่ะทำไมอ่ะมาเจอแม่ค้าน่ารักดูดิ เฮ้ย คุณ ลูกชิ้นต้องมานะ นี่กูมาฉีดวัคซีนคุณต้องมากินอีกแล้วใช่ไหม
ราดเลยไหมคะพี่
ลาดเลยค่ะลาดไปเลยค่ะ ดูแม่ค้านิดนึงนะคะแล้วก็ดูของนิดนึง แม่ค้าบอก
ยังไม่เต็มตู้เลยจ้ะยังไม่เต็มตู้เลย
ของอร่อยทุกอย่างของปราณบุรีอร่อยทุกอย่างนะครับก็ ผมฝากไว้ FC ก็บรรยากาศดีๆครับออกมาเรามาป้องกันตัวเองกันแล้วก็มีแม่ค้าน่ารักน่ารักอย่างนี้นะครับ กับปราณบุรีแต่วันนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องของ EP ของเกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์เขาแหละตั้งใจจะทำเป็นพิเศษให้แต่ว่าก็ต้องมาคุยกันตรงนี้นิดนึงเวลาผมเจอของกินที่แบบอดใจไม่ได้ไม่มีสคริปต์ กูอยากกินกูก็กินประมาณนี้ แล้วเจอกันครับแล้วเจอกันเดี๋ยวจะดูว่าใช้เวลากว่าจะโดนมือหมอเนี่ยกี่โมง มาดูกันบ๊ายบาย ขออนุญาตครับ ทนไม่ได้ เมื่อกี้ไปรีวิวให้แม่ค้ามา FC หลายๆคนบอกว่าโหยพี่ นี่พี่ ทุกที่เลยเหรอบอกทุกที่พี่ฝากถือแป๊บนึงพี่ฝากถือแป๊บเดียว ทุกที่เลยเหรอทุกที่ นี่พี่ชายให้อุ้มแล้ว พี่ชายให้อุ้มแล้วโอเค พี่ชายให้อุ้มนี่แล้วขออนุญาตนะฮะ น่าโดนมาก แม่ น้ำจิ้มเขาอร่อยอ่ะน้องหมิวเมื่อกี้ไปเจอร้านรถเข็นแม่ค้าน่ารัก จัดเลยแล้วกันไม่เสียเวลาขออนุญาตจัดเลยแล้วกัน ใส่ไปก่อนเลยระหว่างรอหมอรอจะชั่วโมงเลยอ่ะ ร้อน เดือดก่อน รอหมอนะไม่ต้องทำอะไรเยอะเดินไปหาอะไรเข้ามา <laughs> แสกเข้าไป แซดกันเข้าไปโทษนะฮะ หอมมาก อยู่เนาะ อุ้มพามา45 ทีแล้วอะ แล้วคิดดูอะ ไม่กินข้าวเมื่อเช้าอะ เป็นแค่กาแฟแม่มา เนี่ย ต้องรอประมาณแล้ว ผมว่าต้องมี 9:30 แล้วฝนทำท่าจะตกอะคุณ ลองคิดดูแล้วกัน ผมให้ร้านน้องเขาลั่นนะเพราะว่า ทุกอย่าง5 บาทน้ำ5 บาทลูกชิ้น5 บาทคุณครับ ถูกมาก ก็ ขอแทรกไว้ในระหว่างที่ พาชมบรรยากาศแล้วกัน อ่ะขออนุญาตรายงานนิดเดียว ก็ตอนนี้ 9:35 นะครับ ก็เก็บบรรยากาศ อย่าใช้คำว่าเก็บบรรยากาศเลยใช้คำว่า จะไปยังไงกับบรรยากาศแบบนี้ฝนตกเพราะว่ามรสุมเข้าแล้วก็ จาก 5:30 เนี่ยจนถึง ตอนนี้คิวน่าจะไปประมาณ100 กว่าแล้วใช่ป่ะ
ตอนนี้ยังไม่ขยับพี่ยังอยู่110อยู่
170หรอ
110
โอ้โหน้องบอกว่า110 110นะฮะ 9:35ครับคิวที่110ของผม135ก็ เดี๋ยวไปวัดเอานะครับเดี๋ยวไปวัดเอาแต่บรรยากาศโดยรวมก็อย่างที่เห็นนะโอ้โห พายุมันเข้าอ่ะคุณฝนมันตกหนักมาก ฝนมันตกหนักมากจริงก็ต้องเข้าใจ โหพี่น้องพี่ปานเป็นอะไรที่ คุณเอ้ยอดทนกันมากเลย เราต้องการอ่ะ แล้วคุณดูบรรยากาศคนโอ้โห นะครับถ้าคลิปนี้ออกไปก็ผมออนทุกอย่างตามจริงนะผมบอกก่อนเลยว่าไม่มีดราม่านะครับเราออนทุกอย่างตามจริงที่ผมจุดประสงค์ที่ผมตั้งใจทำเนี่ย ส่วนหนึ่งอ่ะผมอยากเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ สองผมอยากรู้เรื่องจริงว่าเมื่อฉีดไปแล้วนะครับเมื่อฉีดไปแล้วเนี่ย ผลข้างเคียงจะมีอาการยังไงผมไม่ได้หมายถึงคนอื่นผมหมายถึงว่าตัวผมนี่แหละ มันจริงไหม มันเป็นอย่างนี้จริงไหม ผมอยากจะพิสูจน์3ผมอยากรู้ระบบขั้นตอนนะครับผมอยากรู้ว่าระบบขั้นตอนของที่นี่แล้วเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผมต้องบอกสาธารณสุขก่อนพี่กุ้งเมื่อกี้น่ารักมาก พี่กุ้งสาธารณสุขที่เป็นคุณหมอเมื่อกี้น่ารักกับผมมากเลยต้องขอบคุณพี่กุ้งอีกครั้งที่จัดการเรื่อง เอกสารเรื่องอะไรให้ผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ครับผม ก็ยินดีครับยินดีก็ต้องบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ในวันนี้ก็พอดีเห็นน้อง เด็กๆแหละเขาน่ารักเขาน่าสงสารตัวเล็กๆอ่ะน้องนั่งเลย นะ เรามีน้ำใจกันเราหันมองคนรอบข้างบ้างนะครับอะไรก็แล้วแต่ ครับผม ตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนที่ ตื่นเต้นนะเอาจริงดิ เนี่ยฮะ คุณดูบรรยากาศนะฮะคุณดูบรรยากาศกันนะครับผม น้องอุ้มไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยเรียกแหละ แล้วก็ ยังเป็น social dis เหมือนเดิมนะครับ ความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับแมสระวังแอลกอฮอล์ต้องมานะครับ เนี่ย เห็นไหม จะมีการจัดคิวอย่างเป็นระบบมากสุดมากเดี๋ยวดูไปขั้นตอนต่อไปฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าผมต้องไปเจออะไรกันต่ออีกกว่าจะได้เจอหมอนะฮะสักครู่ ไป FC ครับผมมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ กำลังจะโดนมือคุณหมอแล้วนะฮะ คือว่า จากเวลาทั้งหมด ไม่เกิน2 ชั่วโมงครึ่งผมกำลังจะได้ถึงมือคุณหมอแล้วกำลังจะได้ฉีดแล้วนะครับทางนี้เลยนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เก็บบัตรประชาชนนะ
ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับบุคลากรทางการแพทย์ FC ทุกท่านนะฮะเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วย นะครับ
อ๋อนี่เข็มสองนะคะ
เข็ม2ครับคุณหมอ อันนี้คือผู้ที่จะฉีดให้ผมเลยนะฮะ FC จะดูว่าผมจะกรี๊ดไหมจะร้องไหมนี่เข็ม2น่ารักมากพี่ปาน่ารักมากครับคุณเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวมาดู
ฝากเป็นกำลังใจให้คุณหมอแล้วก็พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับสาธารณสุขพี่ปาน่ารักทุกคนเลยครับ ยินดีครับยินดีครับโอ้โหเจ้าหน้าที่น่ารักทุกคนเลย เป็นอสม.ของปราณบุรีนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยหกเลยนะครับ
ครับ
โอเคเอาละดูกันไปสดๆเลยนะ ผมจะฉีดแล้ว เลย ได้ครับประมาณนี้ได้ไหมครับหมอ ได้ครับได้พี่ผมฝากถือหน่อยได้ไหมฮะขออนุญาตนะครับขอบคุณนะครับ ได้ครับ
คุณตรงนั่ง
โอเค
เลยเรารอโอเค
อ่า
โอเค
เก่งมาก
เองค่ะถือเองไหม
<laughs> เออเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้ก็ได้
ได้ครับผมถือให้ก็ได้
อ่า
ผมขอเซียว
ถือเองก็ได้เออถือให้ถือ
ขอบ
ให้พี่
ให้ถือให้
คุณครับ
เขาถือกันให้น้องเขาถือก็ได้เขาจะได้รู้แล้วมุมได้ค่ะถือค่ะ
อ่าจะได้รู้ได้รู้นะ
ได้นะครับโอเค
ไม่กรี๊ดนะคะ
ไม่กรี๊ดครับยังไงก็ไม่กรี๊ด หมอขอบคุณมาก
ก็น่ารักมาก มือเบามือเบา นั่งก่อนนะคะนั่งรอเลยนะคะ
จบมือเบานี่กดดันหมอเลยนะ
กดดันฮะ
ค่ะนิดนึงนะคะไม่เกร็งแขนนะคะโอเค
ไม่เก่งครับ
นิดนึง
คุณเอาจริงดินี่หมอฉีดจริงๆเหรอ
ใช่หมอมือเบามากเลยค่ะ
อุ้ย
เชิญนะคะ
คุณหมอครับ
เรียบร้อยค่ะ
เบา
จริงเหรอ
จริงครับหมอครับหมอฉีดได้สุดยอดมากเลย
จริงเหรอ
ครับเรื่องจริงครับ
คนไข้เก่งมากกว่า
คุณ โอ้โหคุณหมอฉีดได้แบบผมแทบไม่รู้สึกคุณผมไม่อวยนะคุณหมอฉีดเบามาก ผมยังตื่นเต้นอยู่เลยเมื่อกี้
เนาะ
จริงครับหมอขอบคุณนะครับ คุณหมอน่ารักมากเลยยังไงฝากเป็นกำลังใจให้คุณหมอแล้วก็อสมแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนของปราณบุรีด้วยนะครับ ยินดีครับเจอกันกับผมในช่องฟ้าลั่นชาแนลครับเดี๋ยวไปดูว่าผมจะมีอาการอะไรหรือเปล่า
ค่ะขอบคุณมากเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ ครับผม คุณหมอฝากข้อคิดนิดนึงนะครับ
อืมค่ะ
คุณหมอช่วยบอกนิดนึงครับถ้ามีอาการคือยังไงนะฮะเป็นเกร็ดความรู้
อ่า ค่ะค่ะเข็มสองจะเป็นแอสตราเซเนกานะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าเราฉีดไปแล้วเนี่ยภายใน1-2วันจะเริ่มมีอาการมีไข้ปวดหัวครั่นเนื้อครั่นตัวหรือไม่ก็คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนี้ได้นะคะ
ครับ อ๋อ
แต่ไม่จำเป็นต้องทานยาดักเรา รอเมื่อไหร่มีอาการแล้วค่อยทานนะคะ ค่ะ
FC ฟังนะครับอย่างที่คุณหมอให้คำแนะนำเมื่อกี้ถ้ามีอาการค่อยทานไปไม่จำเป็นต้องทานดักใดๆทั้งสิ้น 2 อย่าใช้ความกังวลไปบีบให้กับว่าเราเป็นกังวลน่ะ
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อกังวลแล้วคุณเครียดแล้วมันก็ไปเกิดอาการตรงนั้นก็ได้
ค่ะค่ะ
ให้มันมีอาการจริงๆก่อนคุณหมอบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะไม่ผลมาแล้ว
ไม่จำเป็น ค่ะ
ไม่จำเป็น
ค่ะพักผ่อนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนะคะถ้าท้องเสียก็ทานเกลือแร่ทานอาหารอ่อนแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยไปโรงพยาบาลก็ได้ค่ะเพราะภายใน2-3วันอาการเหล่านี้จะหายไปนะคะ
นี่ ไม่ต้องจิตตกนะครับภายใน 2-3 วันอาการแบบนี้จะหายไปขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอ น่ารักมากเลยหมอขอบคุณ จบจากคุณหมอที่น่ารักกับอสมตรงนู้นตรงนี้ก็จะเป็นเขาบอกว่าเป็นการลงข้อมูล ทุกขั้นตอนจะเป็นเรื่องจริงนะครับผมเรียวๆกันเลยเดี๋ยวตอนที่ ไปดูกันในช่องแบบยาวๆก็ อันนี้ก็เป็น เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์นะฮะ โอเค อันนี้เป็นการเก็บข้อมูลหลังจากที่เราฉีดไปแล้วเข็ม2เข็ม3อะไรว่ากันไป เขาก็จะมาเก็บข้อมูลให้กับเราเพื่อถ้าคุณจะ booster dose ในเข็ม3ก็จะมีข้อมูลตรงนี้อีกแล้วรู้สึกว่าจะมีการวัดความดันในครั้งสุดท้ายก่อนจะกลับอีก นะครับก็ ฝากติดตามนะฮะก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ EP เนี้ยทำให้กับบุคลากรทางการแพทย์โดยตรงเลย แต่มีแอบเสียวแอบแซบเรื่องกินบ้างนิดหน่อยกรุบกริบไป โอเคเดี๋ยวเจอกันฮะ ปิดท้ายคลิปนิดนึงพอดีคุณหมอให้ความรู้อีกหน่อยนึงนะครับ
ค่ะ
คนที่มีอาการแบบผมเมื่อกี้คือความดันมันสูงสูงเวอร์อาจจะเป็นเพราะว่าผมเดินมาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณหมอให้คำแนะนำลองครับคุณหมอ
ใช่ จากเหนื่อยค่ะ บางทีอ่ะเกิดจากอาการที่ว่า เราเหนื่อยนะคะ
ครับ
ใช้กำลังเต้นถี่ของหัวใจแรงขึ้นนะคะแล้วเนื่องจากน้องมีน้ำหนัก
ครับ เยอะ
เยอะนะคะ
เยอะด้วยใช่ตัวใหญ่
เกิดการเหนื่อยง่ายนะคะแล้วก็บางเคสก็จะตื่นเต้นนะคะความดันก็เลยสูงแล้วกรณีที่ว่าหากว่า
ใช่ อ๋อ ครับ
สมมุติว่าเราปวดปัสสาวะแล้วเราอั้นเอาไว้ไม่ไปเข้าห้องน้ำก็มีส่วนใช่มีส่วนทำให้ความดันขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราปวดปัสสาวะหรืออะไรก่อนที่เราจะวัดความดันเราไปเข้าห้องน้ำก่อนใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็คือว่าผลข้างเคียงจากการที่บางทีเราเหนื่อยบางทีเราใช้หายใจเต้นแรงมันก็ทำให้ความดันมันขึ้นได้นะคะ
โอ้ อันนี้ก็มีส่วน อ๋อ ไม่ต้องอั้น ครับ โอ้
ทีนี้
ครับผม
ถ้ากลับไปเฝ้าสังเกตอาการของตัวเองแล้วกันหากมีอาการมีไข้ปวดหัวหรือตัวร้อนนะคะน้ำหนักเกินให้กิน2
ได้ครับ
เม็ดทุก4 ชั่วโมงแต่ถ้าไม่มีอาการไม่ต้องกินดักไว้นะคะ
2 เม็ดนะ ทุก4 ชั่วโมงครับ ไม่ต้องกินดักก่อนขอบคุณครับ
ใช่ค่ะไม่ต้องกินดักนะคะมีอาการเราถึงจะกินค่ะ
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณหมอเดี๋ยวฝากขอบคุณคุณหมอนะฮะบุคลากรทางการแพทย์ที่น่ารักของเราอีกหนึ่งท่านนะครับอีกหนึ่งท่านเดี๋ยวไปติดตามกันในช่อง
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณแล้วว่าผมจะมีอาการไหมเดี๋ยวไปรอลุ้นกันโอเค เหมือนที่ทุกคนอยากรู้นะครับพอดีเพิ่งเห็นเอกสารแบบเต็มๆมันจะเป็นของ สาธารณสุขเขาออกให้เราเลยโดยตรงนะครับ ของที่เนี่ยของที่ปราณเขาก็ออกเป็นคงจะเป็นแพทเทิร์นคล้ายๆกันเพราะว่าอันนี้ออกโดยโรงพยาบาลปราณบุรีนะครับเข็มแรกเนี่ยผมฉีดไปแล้วนะฮะ ก็เขาก็จะลงวันที่ไว้ให้ แล้วก็ลงว่าผมฉีดของอะไรไปนะครับซิโนแวคไปแต่เข็ม2เนี่ยชัดเจนเป็นแอสตราเซเนกาก็ของโรงพยาบาลที่ปราณบุรีราชบุรีก่อนอันแรกครับปราณบุรีก็ รับรองครับถูกต้องตาม เอกสารเลย เวลาเดินทางเวลาอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ตัวนี้ ก็สามารถยืนยันให้เจ้าหน้าที่ดูได้ว่าเราค่อนข้างปลอดภัย เข้าใช้บริการอะไรก็แล้วแต่ โอเคเข็ม3เดี๋ยวไปติดตามกันต่อในภาคต่อไปสำหรับ EP แบบนี้ก็คือเข็ม3แต่ตอนนั้นน่าจะมี FC ที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ค่อนข้างเยอะขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลอสมเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต่างๆที่ ผมว่าน่ารักนะคุณถ้าถามผมที่ผมมาปราณบุรีได้ประมาณไม่เกิน50วันผมว่า คนปราณน่ารักอ่ะแล้วก็มีแต่รอยยิ้มให้กันอ่ะ อาจจะมีแหละมีความตื่นเต้นวันนี้ก็เหมือนกับเราหนีฝนกันอยู่ในเต็นท์ นะครับแต่ก็ได้กำลังใจดีๆนะผมว่าได้กำลังใจดีก็ขอบคุณน้องอุ้มด้วยกับ ด้านหลังของผมนะครับสาวน้อยนะครับสาวเปิ้ลก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่อุตส่าห์เป็นธุระให้ผมมาจองคิวตั้งแต่ 5:30 วันนี้เราสรุปเลยนะครับ จาก 5:30 หย่อนอีก5นาที 11 โมงนี่คือจบภารกิจอย่างแท้จริง บ้าจริงเชียวก็คิดเอา ก็ไปคิดเอาก็ติดตามกันในคลิปมาตลอดอยู่แล้วนะ เอาเถอะครับ ต้องทำถามว่าต้องทำเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อตัวคุณ เพราะถ้าคุณไม่แข็งแรงคุณไม่ปลอดภัยคุณจะได้ดูแลครอบครัวดูแลคนที่คุณรักได้ยังไง วันนี้เราต้องปลอดภัยเราต้องแข็งแรงเพื่อเราจะได้มีแรงไปดูแลคนที่เรารัก การรักตัวเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่หมายถึงว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองและครอบครัว ฉะนั้นคุณต้องแข็งแรง คุณถึงจะรักคนอื่นเป็น ฉะนั้นต้องรักตัวเองให้เป็นก่อนนะครับ ฝากไว้นะฮะ ฝากไว้ในช่องฟ้าลั่นชาแนลมาแล้วครับ ก็จะมีคอนเทนต์ผมก็ไปเรื่อยฮะกินเที่ยวเปรี้ยวดูดวงก็ไปเรื่อยเปื่อยของผมตามภาษา แต่เช้าๆก็ยังฝากคลิปในเรื่องของการดูดวงทุกเช้า โดยเฉพาะ เขาเรียกว่าดวงประจำวันก็แล้วกัน จะมี EP พิเศษออกมา เป็นคนที่เกิดในเดือนต่างๆ เดี๋ยวจะทำ EP พิเศษออกมาจะทำรวดออกมาเลยเป็นชุดเดียวนะครับ ประจำเดือนนี้จะเกิดอะไรยังไงเดี๋ยวว่ากันไป เดี๋ยวจะไปค้นหาข้อมูลให้ แล้วก็จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เป็นองค์ประกอบองค์ภาพรวมในอนาคตก็แล้วกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมาก ผมขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาปลอดภัยจากโควิดแบบ 100% ยกกาสูงนะครับ แต่เที่ยวได้เปรี้ยวได้กินได้สาดกันไปเลยนะครับ อย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่ รักพ่อแม่เยอะๆ รักภรรยา รักลูกรักเมียให้มาก นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของการเป็นภพชาติมนุษย์ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในช่องฟ้าลั่นชาแนล